The Spook Secret ตอนความลับของหมอผี บทที่ 16 บนห้องใต้หลังคา เมื่อเข้ามาในบ้านแล้ว ผมก็ปิดประตูก่อนจะเดินขึ้นบันได มือขวาของผมถือเทียน ส่วนมือซ้ายของผมถือไม้เท้าโลแวน ส่วนโซ่เงินนั้นยังคงอยู่ในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตหนังแกะ ผมเดินเร็วกว่าตอนขามา แต่ก็ยังระวังตัวเพราะไม่อยากให้เมกตื่น ผมยังมีอีกเรื่องให้กังวลด้วย กุญแจของผมอาจจะใหญ่เกินไปสำหรับโต๊ะของหมอผี ผมอาจจะต้องใช้ชะแลงงัด มันจะต้องเกิดเสียงดังมากแน่ๆ ขณะที่เดินขึ้นบันได ผมเริ่มรู้สึกอึดอัดมากขึ้นเรื่อยๆ เมกยังหลับอยู่ก็จริง แต่เธออาจจะตื่นได้ทุกเมื่อ ถ้าเธอตามผมขึ้นมาข้างบน ผมคงจะต้องพาดไม้กระดาน และหนีผ่านหน้าต่างห้องนอนหลังบ้านอีกครั้งแน่ แต่ถ้าเธอตามมาทันล่ะ อลิสพูดถูก การประจันหน้ากันแบบนี้เป็นเรื่องที่โง่มาก ผมต้องคอยนึกถึงพ่อเอาไว้ แล้วบังคับให้ขาก้าวขึ้นบันไดไป ไม่นานผมก็มายืนอยู่หน้าประตูห้องใต้หลังคา ผมกำลังจะเปิด แต่ก็ได้ยินเสียงเบาๆดังเข้ามา มันเหมือนกับเสียงข่วน ผมเงี่ยหูซ้ายเข้าไปใกล้ประตู ก่อนจะฟังอย่างตั้งใจ เสียงข่วนดังขึ้นอีกแล้ว ตัวอะไรกันที่จะทำเสียงแบบนี้ได้ ผมไม่มีทางเลือก จึงได้แต่ไม่สนใจมัน แล้วพยายามไปเอาของที่มอร์แกนต้องการมาให้ได้ ผมเริ่มหมุนลูกบิด แล้วก้าวเข้าไปในห้องอย่างช้าๆ จังหวะนั้นเอง ผมก็เห็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้ตัวว่า ควรจะหนีไปพร้อมกับอลิสและหมอผีตอนที่ยังมีโอกาส ผมควรจะเล่าทุกอย่างให้หมอผีฟัง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมอร์แกน แล้วคอยฟังคำแนะนำจากเขา หมอผีจะต้องรู้แน่ๆว่าจะช่วยพ่อได้อย่างไร สัญชาตญาณในตัวบอกให้ผมวิ่ง ราวกับมีเสียงตะโกนว่า อันตราย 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 ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ในหัว ผมพยายามจะฝืนอย่างที่สุด แต่ก็ต้านแรงบางอย่างเอาไว้ไม่ได้ ในห้องมืดสลัว ผมจึงยกเทียนขึ้นเหนือหัว เพื่อให้เห็นได้ชัดเจนขึ้น แต่แล้วก็มีลมเย็นวูบพัดเข้ามาจนเทียนดับเสียอีก เมื่อมองขึ้นไป ผมก็เห็นช่องบนหลังคาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมจางๆ ช่องนั้นเปิดกว้างอยู่ จึงมีลมเย็นเฉียบพัดลงมาต้องหน้าผม นกเล็กๆ6ตัวกำลังเกาะอยู่บนขอบช่องหลังคา มันนิ่งเงียบราวกับกำลังรอบางอย่างอยู่อย่างอดทน และข้างล่างฝูงนกก็คือสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในห้องนี้ บนพื้นไม้กระดานเต็มไปด้วยขนนก มีเลือดสดๆเลอะเทอะและกระจัดกระจายไปทั่ว นอกจากนั้นก็ยังมีซากนกตายกองอยู่เป็นจำนวนมากราวกับมีสุนัขจิ้งจอกหลุดเข้าไปในเล้าไก่ ขนนกมากมายมหาศาลลอยตามลมมาวนอยู่ที่หัวผม คงจะเป็นลมหนาวที่พัดจากช่องหน้าต่างลงมาภาพตรงหน้าทำให้ผมเย็นวาบไปถึงกระดูก สิ่งที่กำลังนั่งยองๆอยู่ตรงมุมห้องใกล้ๆโต๊ะเขียนหนังสือคือแม่มดลาเมียประเภทดุร้ายเธอกำลังหลับตาอยู่ตัวนางดูเหมือนจะเล็กลงแต่ใบหน้านางดูใหญ่กว่าที่ผมเห็นครั้งก่อน มันไม่ผอมตอบอีกต่อไปแล้วแต่มีสีซีดและอวบอิ่มแก้มของนางป่องแล้วกับถุงสองใบ ขณะที่ผมมองอยู่นั้นปากนางก็เพเยอน้อยๆและมีเลือดไหลย้อยลงมาที่คางจนหยดลงบนพื้นห้องนางเลียริมฝีปากลืมตาขึ้นแล้วเงยหน้ามองมาที่ผม นางกำลังกินเหยื่ออยู่ซึ่งเหยื่อก็คือนกนางเปิดช่องบนหลังคาแล้วเรียกนกให้บินลงมาสู่เงื้อมมืององุ้มของนางก่อนจะบังคับให้พวกมันบินไปยังตำแหน่งที่นางลอยอยู่ นางเริ่มดื่มเลือดมันทีละตัวโดยใช้เวทมนต์สะกดให้พวกมันเข้ามาใกล้ๆพวกมันมีปีกก็จริงแต่ไม่อาจบินหนีไปได้เลยผมไม่มีปีกผมมีขาแต่ขาก็ไม่ยอมเชื่อฟังผมเลยผมยืนแข็งทื่ออยู่กับที่ด้วยความกลัวนางก้าวเข้ามาหาผมอย่างช้าๆในสภาพเลือดท่วมตัวบางทีนางอาจจะรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้ถ้านางวิ่งรี่เข้ามาหาผมเลยเรื่องก็คงจบไปแล้วผมไม่มีทางหนีออกจากห้องนั้นพ้นแน่ๆ เมื่อตั้งสติได้ขาทั้งสองก็เริ่มขยับผมเป็นอิสระแล้วผมเคลื่อนไหวได้แล้วและไวกว่าที่เคยเป็นมาเสียด้วยซ้ำผมไม่คิดจะใช้โซ่หรือไม้เท้าโลแวนอีกต่อไปเพราะสัญชาตญาณบอกให้ผมวิ่ง แม่มดลาเมียเริ่มคลานเข้ามาแล้วการวิ่งหนีของผมช่วยคลายมนต์สะกดนกที่รอความตายอยู่ให้บินหนี ผมใจเต้นรัวด้วยความตื่นกลัว ก่อนจะวิ่งปึงปังลงบันไดไป เสียงวิ่งของผมดังพอที่จะปลุกคนตายให้ฟื้นขึ้นมาได้เลยทีเดียวแต่ผมไม่สนใจผมต้องหนีออกมาจากแม่มดลาเมียตนนั้นเรื่องอื่นไม่สำคัญความกล้าหาญของผมหายวับไปหมดแล้ว แต่มีบางสิ่งกำลังยืนรอผมอยู่ในเงามืดตรงเชิงบันได เม็กนั่นเองทำไมผมถึงไม่วนกลับไปที่ห้องนอนหลังบ้านนะผมควรจะมีสติแล้วคิดอย่างรอบคอบแทนที่จะตื่นกลัวแล้วพลาดโอกาสนี้ไปอย่างนี้แม่มดลาเมียดุร้ายนั้นดื่มเลือดจนอิ่มเกินกว่าจะเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วผมสามารถเปิดหน้าต่างพาดไม้กระดานแล้วคลานออกไปได้อย่างปลอดภัยแต่ตอนนี้เสียงย่ำเท้าปึงปังลั่นบันไดเมื่อครู่ได้ปลุกเม็กขึ้นมาแล้วเธอยืนกลั้นกลางระหว่างผมกับประตูหลังบ้านในขณะที่ข้างหลังผมนั้นแม่มดลาเมียอาจจะลงบันไดมาเรียบร้อยแล้ว เม็กเงยหน้ามองผม ใบหน้าสวยๆของเธอฉีกยิ้ม แสงสว่างที่มากพอทำให้ผมเห็นว่านั่นไม่ใช่ยิ้มที่เป็นมิตรเท่าไหร่ ฉับพลันเธอก็โน้มตัวมาข้างหน้าแล้วสูดจมูกเสียงดัง3 ครั้ง ฉันเคยบอกเธอแล้วว่าจะไม่เอาเธอให้พี่สาวฉันเธอกล่าวแต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วเธอจะต้องชดใช้และได้เลือดเท่านั้น ผมไม่ตอบเพราะกำลังถอยกลับขึ้นบันไดไปอย่างช้าๆและยังคงถือเทียนอยู่ผมจึงใส่มันกลับลงไปที่กระเป๋ากางเกงก่อนจะเอาไม้เท้ามาถือไว้ที่มือขวาและดึงโซ่เงินออกมาจากกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตหนังแกะด้านซ้าย เม็กจะต้องเห็นโซ่เงินหรือรู้สึกได้แน่เพราะเธอวิ่งขึ้นบันไดตรงมาที่ผมทันทีเธอยื่นมือออกมาแล้วกับต้องการจะควักลูกตาผมออกไป ผมตกใจสุดขีดจึงเล็งเป้าอย่างรวดเร็วแล้วเหวี่ยงโซ่ตรงไปที่เธอมันพุ่งไปอย่างแรงแต่พลาดหัวเธอทว่าโชคเป็นของผมเพราะมันพุ่งเข้าที่ไหล่ซ้ายของเธออย่างจัง ทันทีที่สัมผัสถูกโซ่เงินเธอก็กรีดร้องอย่างเจ็บปวด แล้วล้มฟุบลงกับพื้นห้องเมื่อได้โอกาสผมก็วิ่งผ่านเธอไปที่เชิงบันไดแล้วหันมาประจันหน้ากับเธออย่างน้อยตอนนี้ผมก็ไม่ต้องกลัวพี่สาวของเธอเข้ามาทำร้ายจากทางด้านหลังอีกแล้วโซ่เงินตกอยู่บนบันไดตอนนี้ผมจึงมีเพียงไม้เท้าโลแวนเท่านั้นมันเป็นไม้เท้าที่มีพลังต้านแม่มดมากที่สุดแต่เม็กไม่ใช่แม่มดในมณฑลนี้เธอเป็นแม่มดลาเมียจากต่างแดนมันจะทำอะไรเธอได้หรือเปล่านะ เม็กส่งตัวขึ้นยืนแล้วหันมาที่ผม โซ่เงินนั่นทำข้าเจ็บปวดนะเจ้าหนุ่ม เธอกล่าวด้วยใบหน้าบูดบึ้งเพราะความโกรธเจ้าอยากจะรู้สึกเจ็บปวดแบบนั้นบ้างไหมล่ะ เธอก้าวลงบันได จังหวะเดียวกันนั้นเองเธอก็ใช้มือซ้ายครูดเป็นทางไปบนผนังอย่างตั้งใจ ขณะที่ผมจ้องเธอก็จิกเล็บอย่างแรงลงบนปูนฉาบผนังจนจมลึกเธอต้องการจะให้ผมเห็นว่าเล็บของเธอสามารถทำอะไรกับเนื้อผมได้บ้าง เมื่อเม็กเดินลงมาอีกก้าวผมก็เตรียมไม้เท้าเอาไว้ โดยชี้เยื้องไปบนบันไดเพื่อที่จะแทงหัวหรือไหล่เธอผมกำลังคิดและเพ่งสมาธิก่อนที่เธอจะเริ่มโจมตีโดยพุ่งจากบันไดลงมาผมใช้ไม้เท้าฟาดไปที่ขาของเธอทันที ทำให้ขาของเธอพันเข้ากับไม้เท้าเป็นผลให้เธอล้มขมำลงมาที่บันไดไม้เท้าหลุดจากมือผมแต่ผมกลับมีโอกาสคว้าโซ่เงินกระโดดข้ามตัวเธอแล้ววิ่งไปตั้งหลักอีกครั้งผมหยิบโซ่ขึ้นมาพันไว้รอบแขนซ้ายเพื่อเตรียมขว้างอีกครั้งครั้งนี้ผมจะต้องไม่พลาด เธอยิ้มให้ผมสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธ เธอพลาดไปหนึ่งครั้งแล้วการขว้างโซ่ใส่หลักไม้ไม่ง่ายอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะมือของเธอเริ่มชื้นเหงื่อไปหมดแล้วใช่ไหมเจ้าหนุ่มมันเริ่มสั่นแล้วใช่ไหมเธอมีโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นจากนั้นเธอก็จะเป็นของฉัน ผมรู้ว่าเธอกำลังพยายามทำลายความมั่นใจของผม ผมจึงสูดลมหายใจลึกพลางนึกทบทวนสิ่งที่เรียนมาผมขว้างโดนหลักไม้ได้ถึง9ใน10ครั้งและไม่เคยพลาด2ครั้งติดกัน สิ่งที่จะทำให้ผมพลาดตอนนี้มีเพียงความกลัวกับความลังเลเท่านั้นผมจึงเพ่งสมาธิก่อนจะเล็งเป้าหมายอย่างตั้งใจ ผมเหวี่ยงโซ่เงินเป็นวงคล้ายบ่วงบาศก่อนจะขว้างตรงไปที่เม็กมันหมุนคว้างทวนเข็มนาฬิกาเข้าไปมัดหัวและร่างของเธอเข้าเต็มๆ เธอกรีดลั่นแต่ก็เงียบลงทันทีที่โซ่เงินพันรอบปากของเธอไม่นานเธอก็หล่นตุ๊บลงบนพื้นผมลงบันไดไปอย่างระมัดระวังเพื่อมองเธอใกล้ๆแล้วผมก็โล่งใจ เธอถูกมัดแล้วเมื่อมองเข้าไปในตาเธอผมก็เห็นความเจ็บปวดแฝงอยู่แต่แม้ว่าโซ่จะบาดเนื้ออยู่ดวงตาของเธอก็ยังมีแววต่อต้านฉับพลันสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป แล้วผมก็รู้ตัวว่าเธอกำลังมองเลยผมไปที่บันได ยังไม่ทันหันหน้าไปมองผมก็ได้ยินเสียงกุกกักดังขึ้น สุดท้ายผมก็พบว่ามาเซียแม่มดลาเมียตนนั้นกำลังคลานลงบันไดมาที่ผมแต่การที่เธอกินเลือดเข้าไปจนอิ่มก็ช่วยชีวิตผมไว้อีกครั้งเธอยังคงอิ่มอยู่จึงคลานเชื่องช้าและอุ้ยอ้ายไม่เช่นนั้นผมคงจะไม่มีโอกาสแม้แต่จะกระพริบตาแล้วด้วยเหตุนี้ผมจึงคว้าไม้เท้าโลแวนแล้วขึ้นบันไดไปหานางความเกลียดแค้นลุกโชนในดวงตาลีปลือของนางแขนและขาผอมแห้งทั้งสี่ของนางเริ่มเกร็งและพร้อมจะดีดตัวเข้ามาผมไม่มีเวลากลัวจึงทิ่มไม้เท้าเข้าไปที่ใบหน้าอวบอิ่มของนาง นางไม่อาจทนสัมผัสไม้เท้าโลแวนได้ จึงกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด เมื่อผมแทงไม้ครั้งที่สามเข้าไปใต้ตาซ้ายของนาง นางก็คำรามอย่างฉุนเฉียวแล้วเริ่มถอยหลังกลับผมยาวมันเยิ้มของนางละพื้นไปตามบันไดจนเมือกชื้นๆติดอยู่เป็นทาง ผมไม่รู้ว่าตัวเองสู้กับนางอยู่นานแค่ไหนพอรู้สึกเหมือนว่าเวลาจะหยุดนิ่งอยู่กับที่เหงื่อผมไหลจากหน้าผากลงมาที่ดวงตาผมกำลังสูดลมหายใจแรงหัวใจของผมเต้นรัวทั้งจากการต่อสู้และจากความกลัวผมรู้ว่าถ้านางลอดผ่านรัศมีไม้เท้าผมมาได้ผมจะต้องสะดุดล้มและเจอนางฝังคมเขี้ยวลงบนขาแน่แต่นั่นหมายถึงกรณีที่นางโจมตีใส่ผมอย่างรวดเร็วเท่านั้นสุดท้ายผมก็ไล่ต้อนนางจนกลับเข้าไปในห้องใต้หลังคาได้ ผมปิดประตูดังปั้งแล้วล็อกกุญแจผมรู้ว่าประตูคงจะหยุดนางไว้ได้ไม่นานแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะเมื่อผมลงบันไดไปก็เริ่มได้ยินเสียงนางใช้กรงเล็บฉีกทั้งประตูไม้อย่างรุนแรง ได้เวลาหนีแล้วผมจะต้องตามคนอื่นๆไปที่ร้านแอนดูพอหมอผีฟื้นตัวแล้วเราค่อยกลับมาจัดการเรื่องพวกนี้ให้เรียบร้อยแต่พอผมเปิดประตูหลังบ้าน พายุก็พัดโถมเข้ามาข้างในจนหิมะซัดเข้าที่ใบหน้าของผมเต็มๆผมอาจจะหาทางไปที่เชิงหุบเขาได้แต่ถ้าจะไปไกลกว่านั้นคงไม่รอดแน่ๆหรือต่อให้ผมลงเนินไปได้อย่างปลอดภัยผมก็คงจะหนาวตายตอนหาทางไปแอตลิงตันอยู่ดีผมจึงรีบปิดประตูอย่างรวดเร็วตอนนี้เหลือเพียงแค่ทางเลือกเดียวเท่านั้น เมกตัวไม่ใหญ่กว่าผมเท่าไหร่แล้วก็ไม่หนักนักผมจึงตัดสินใจพาเธอลงไปขังไว้ในหลุมข้างล่าง พอเสร็จแล้วผมก็จะขังตัวเองไว้หลังประตูเหล็กกับเธอเพื่อให้ปลอดภัยจากแม่มดลาเมียดุลายนั่นอย่างน้อยก็ชั่วครู่แม้ว่าประตูเหล็กจะกันมาเซลไว้ไม่ได้ตลอดไปก็ตาม ถึงกระนั้นก็ยังมีแม่มดอีกตนหนึ่งให้กังวลคือเบสซี่ฮิล ด้วยเหตุนี้ผมจึงทิ้งเมกไว้ที่บันไดชั้นใต้ดินแล้วรีบหากระเป๋าของหมอผีอย่างรวดเร็วในที่สุดผมก็เจอมันอยู่ในครัวจึงรีบเอาเกลือกับผงเหล็กกำใหญ่มาจากนั้นก็พาเมกลงไปในชั้นใต้ดินโดยยกขาของเธอพาดไว้ที่ไหล่ขวาผม ผมใช้เวลาอยู่นานทีเดียวก็จะพาเธอลงไปข้างล่างได้ ในขณะที่กำลังล็อกประตูเหล็กอย่างระมัดระวังผมก็ต้องคอยเดินหลบเบสซี่ฮิลที่ยังคงนอนกรนอยู่ตรงบันไดไปด้วย หลังจากลงมาที่ชั้นใต้ดินเรียบร้อยแล้วผมก็รู้สึกอยากจะลากเม็กโดยจับข้อเท้าเธอไว้แล้วปล่อยให้หัวของเธอกระแทกบันไดไปทีละขั้นเสียจริงๆแต่ผมก็ไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะแค่นี้เธอก็คงจะทรมานมากพอแล้ว โซ่เงินรัดเธอแน่นมากยิ่งไปกว่านั้นหมอผีคงอยากให้ผมปฏิบัติกับเธอให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่เมื่อพาเธอลงไปจนถึงปากหลุมผมก็อดที่จะพูดบางอย่างออกมาไม่ได้ ฝันถึงสวนของเธอด้วยแล้วกัน ผมบอกเธอโดยทำน้ำเสียงประชดประชันที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วทิ้งเธอไว้ก่อนจะหยิบเทียนไขออกมาแล้วกลับขึ้นบันไดตอนนี้ได้เวลาที่จะต้องจัดการกับเบสซี่ฮิลแม่มดอีกตนหนึ่งแล้วผมคงจะปลุกนางตอนเข้ามาแน่เพราะตอนนี้นางเริ่มส่งเสียงฟึดฟัดแล้วคลานไปที่ประตูเหล็กอีกครั้งผมล้วงกระเป๋ากางเกงแล้วกำเกลือกับผงเหล็กออกมาหนึ่งกำมือก่อนจะโรยเพื่อใช้เป็นเขตกันไม่ให้แม่มดตนนี้ข้ามผ่านมาได้ สุดท้ายผมก็เดินไปที่ประตูแล้วนั่งห่างลงมา3ขั้นเผื่อว่าถ้าแม่มดลาเมียลงมาแล้วพยายามจะเอื้อมมือลอดลูกกรงมาที่ผมนางจะได้เอื้อมไม่ถึงผมนั่งอยู่อย่างนั้นพลางมองดูเปลวไฟกินเนื้อเทียนต่ำลงไปเรื่อยๆผมเริ่มรู้สึกผิดในสิ่งที่พูดกับเม็กพ่อไม่ชอบให้ผมประชดประชันใครแบบนั้นเขาเองก็ไม่ได้เลี้ยงผมมาแบบนี้ส่วนเม็กก็ไม่ได้เลวร้ายไปทั้งหมดหมอผีเคยรักเธอและเธอก็เคยรักเขาเหมือนกัน เขาจะรู้สึกอย่างไรนะถ้าเห็นผมขังเธอไว้ในหลุมผมทำในสิ่งที่เขาไม่เคยกล้าทำอย่างนั้นหรือเนี่ย ในที่สุดเทียนก็ดับผมจึงต้องตกอยู่ในความมืดอีกครั้ง มีเสียงกระซิบและเสียงครูดเบาๆดังขึ้นจากห้องใต้ดินข้างล่าง นอกจากนี้ก็มีเสียงโครกครากฟึดฟัดของเบสซี่แม่มดอ่อนแรงที่ยังมีชีวิตอยู่ดังขึ้นเพราะความหงุดหงิดใจที่ไม่สามารถข้ามเขตแดนของเกลือกับผงเหล็กได้ ผมเกือบจะหลับไปแล้วตอนที่มาเซียลงมาข้างล่างอย่างกระทันหัน ในที่สุดนางก็ใช้กรงเล็บทลายประตูห้องใต้หลังคาออกมาได้ ปกติผมจะพอมองเห็นได้ตอนกลางคืนแต่ที่บันไดห้องใต้ดินนี่มันมืดจริงๆสิ่งที่ผมได้ยินจึงมีเพียงเสียงนางวิ่งลงมาอย่างรวดเร็วเท่านั้น เสียงนั้นหายเงียบไปสักพัก แต่จู่ๆก็เกิดเสียงโครมเมื่อนางกระโจนใส่ประตูเหล็กแล้วเริ่มเขย่าใจผมหล่นวูบดูเหมือนนางจะหิวขึ้นมาอีกแล้วผมจึงคว้าไม้เท้าโลแวนแล้วทิ่มนางผ่านลูกกรง ทีแรกมันไม่ได้ทำให้ความคลุ้มคลั่งของนางลดลงเลยลูกกรงเริ่มจะงอและง้างออกแล้วผมจะทำอย่างไรดี ในที่สุดผมก็โชคดีไม้เท้าของผมจะต้องทิ่มไปโดนจุดอ่อนของนางแน่ๆซึ่งอาจจะเป็นดวงตาเพราะนางกรีดร้องออกมาอย่างโหยหวนพลางถอยห่างจากประตูเหล็กก่อนจะร้องครางแล้วกลับขึ้นไปบนบันได เมื่อพายุหิมะหยุดและหมอผีแข็งแรงพอแล้วเขาก็จะกลับมาที่บ้านหลังนี้เพื่อจัดการเรื่องทั้งหมดผมแน่ใจที่ผมไม่รู้ก็คือเมื่อไหร่ อาจต้องใช้เวลาทั้งบ่ายหรือตลอดคืนก็ได้ ผมอาจจะต้องใช้เวลาที่บันไดแห่งนี้หลายวันและผมก็ไม่แน่ใจว่ามาเซียจะจู่โจมประตูบานนี้อีกกี่ครั้ง นางโจมตีอีก2 ครั้งหลังจากที่ผมไล่นางออกไปเป็นครั้งที่3แล้วนางก็ถอยกลับขึ้นบันไดแล้วหายลับไปเลยผมสงสัยว่านางจะกลับขึ้นไปบนบ้านอีกหรือเปล่าบางทีนางอาจจะกลับไปหาอาหารอีกครั้งก็ได้ ผมจำเป็นต้องข่มตาไม่ให้หลับผมจะหลับไม่ได้เพราะประตูเหล็กใกล้จะต้านไม่ไหวแล้วถ้าไม่มีผมคอยป้องกันไม่นานนางจะต้องพังเข้ามาได้แน่ๆผมเริ่มไม่แน่ใจในสิ่งที่ทำลงไปถ้าผมไม่กลับมาเอาคัมภีร์ป่านนี้ผมคงอยู่อย่างปลอดภัยกับหมอผีและอลิสที่บ้านแอนดรูไปแล้ว